ครับสวัสดีครับผมผู้ช่วยศาสตราจารย์นินนาถราชประดิษฐ์ตอนนี้เราอยู่ที่ศูนย์ปฏิบัติการวิจัยและทดสอบด้านความปลอดภัยในสัตว์ทดลองนะครับซึ่งผมเป็นที่ปรึกษาอยู่ศูนย์นี้แล้วก็มีส่วนอยู่ใน การช่วยออกแบบแล้วก็ควบคุมงาน ตอนนี้เนี่ยที่ศูนย์ได้ทำระบบปรับอากาศสำหรับ BSL 3 ก็คือ Biosafety Level ระดับ 3 ที่ได้ช่วยร่วมออกแบบแล้วก็ควบคุมงาน ตอนนี้ก็แล้วเสร็จนะครับ วันนี้ก็เลยจะมาอธิบายหลักการทำงานในเบื้องต้น ในส่วนชั้นบนเนี่ยจะเป็นห้องเครื่อง สำหรับระบบปรับอากาศ นะครับเป็นระบบปรับอากาศ เป็น BSL หรือ Biosafety Level 3 นะครับระดับ 3 ก็คือเป็น ห้องปฏิบัติการชีวนิรภัยระดับ 3 ในงานของระบบปรับอากาศตัวนี้เนี่ย จะ ด้านนี้นะครับจะเริ่มจากด้านนี้ อันนี้จะเป็นเครื่อง AHU นะครับโดยที่ BASL 3 เนี่ย เอาเท่าที่ BSL 3 เนี่ยจะใช้อากาศบริสุทธิ์ 100% เข้ามาที่เครื่องตัวนี้นะครับแล้วก็ทำความเย็นโดยในเครื่อง AHU เนี่ย จะมีคอยอยู่ 4 ชุดนะครับเป็นคอยเย็นคอยร้อน 4 ชุด ซึ่งจะคอยปรับสภาพอากาศที่เข้ามาเพื่อส่งไปห้องแลบที่อยู่ด้านล่าง นะครับ อยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับ อยู่ในโซนด้านล่างตรงนี้ โดยเครื่อง AHU ที่ แลบตรงนี้เนี่ยจะมีอยู่ 2 ชุดนะครับ 1 ชุดเนี่ยจะมี 2 เครื่อง เครื่องละ 20 ตัน นะครับโดยที่มีกำลังลมเครื่องละ 3,000 CFM นะครับแล้วก็ที่มี 2 เครื่องเนี่ยก็คือตัวหนึ่งจะ standby แล้วก็ตัวหนึ่งใช้งาน นะครับ สำหรับมี 2 โซนก็คือในห้องข้างล่างเนี่ยแบ่งเป็น 2 โซน เพราะงั้นสรุปแล้วเนี่ยเครื่อง AHU เราจะมี 4 ตัว นะครับ เมื่อเป่าลมเย็นลงไปในห้องข้างล่างแล้วเนี่ย ในลักษณะของ BSL ระดับ 3 เนี่ย จะต้องทำความสะอาดอากาศที่ออกทิ้งไปทั้งหมดนะครับเราจะมีเครื่องซึ่งอยู่ด้านนี้ครับ เครื่องตัวนี้เราจะเรียกเครื่อง back in back out ตัวนี้จะเป็นหัวใจของงานก็คือว่า มันจะเป็นตัวที่กรองอากาศ 100% ที่เมื่อกี้ AHU ทำความเย็นแล้วก็ส่งไปที่ห้อง ตรงนี้ก็จะดึงผ่านเครื่องกรองตัวนี้ นะครับ 100% ทิ้งออกไปข้างนอก นะครับ เพราะงั้นก็จะไม่มีสารพิษจากห้องแลบ เล็ดลอดออกไป ภายนอกโดยที่ไม่ผ่านอุปกรณ์ตัวนี้ เครื่อง back in back out เนี่ยจะข้างในจะมี HEPA filter ที่เป็นลักษณะเป็นถุง นะครับ เพื่อที่จะ คอยเปลี่ยน ตัวกรองอากาศที่ไม่ให้สัมผัสกับ คนใช้งาน ครับ ในส่วนด้านนี้จะเห็นว่า ระบบของเครื่องปรับอากาศเราจะแบ่งออกเป็น2โซนนะครับ โซนกลุ่มนี้กับอีกโซนหนึ่งโซนด้านนู้น นะครับ ก็จะเห็นว่า supply air เนี่ยจะถูกส่งเข้าไปในห้องข้างล่าง นะครับ ขณะเดียวกันก็จะมี exhaust โดนดึงออกมานะครับ ระบบก็จะหมุนเวียนอย่างนี้โดยที่จะไม่มีการหมุนเวียนของอากาศภายในนะครับ เอาอากาศข้างนอก 100% นะครับ แล้วก็ทิ้งสู่ภายนอก 100% โดยในการออกแบบเนี่ยจะใช้ ปริมาณ Air Change เนี่ยอย่างต่ำ 15 Air Change นะครับ ตามมาตรฐานครับ อันนี้จะเป็นเครื่อง Dehumidity Unit นะครับ ก็จะเป็นตัวที่ทำคอยเย็นคอยร้อนข้างใน AHU เสริมขึ้นมานะครับ ก็จะมีตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง standby เช่นเดียวกัน นะครับ อันนี้จะเป็นตู้ control นะครับ ด้านหน้าก็จะมีจอมอนิเตอร์ ซึ่งจะบอก ถึง อุปกรณ์หลัก แล้วก็ พารามิเตอร์ต่างๆที่จำเป็นนะครับ ข้างในก็จะเป็นวงจรที่ใช้ control ครับ นี้ก็จะเป็น pre-filter นะครับ ด้านอากาศเข้า ในส่วนข้างบนนะครับจะเป็นส่วนห้องเครื่อง ซึ่งจะต่างจากระบบปรับอากาศปกติ ก็คือเราจะมีห้องเครื่องอยู่เหนือ ห้องทดลองเลยนะครับ โดยที่ระบบปรับอากาศ ของที่นี่เนี่ยจะเป็น BSL 3 หรือ Biosafety Level ระดับ 3 นะครับ ภาษาไทยก็คือห้องปฏิบัติการชีวนิรภัยระดับ 3 นะครับ โดยหลักใหญ่เนี่ยก็คือว่าเราจะเอาอากาศ 100% จากภายนอกนะครับ จะมาผ่านเครื่องนี้ เครื่องนี้เรียกว่าเครื่อง AHU หรือ Air Handling Unit นะครับ โดยอากาศ 100% จะผ่านเครื่องตัวนี้ นะครับ ข้างในเนี่ยจะมีพัดลม มี Pre-filter แล้วก็ Medium filter แล้วก็มีคอยที่คอยปรับสภาพอากาศเนี่ยอยู่ 4 ชุดนะครับ เมื่อเราปรับสภาพอากาศตามที่เราต้องการได้แล้วเนี่ย ตัวอากาศเย็นเนี่ยจะถูกส่ง อันนี้ supply air นะครับ จะถูกส่งเข้าไปในห้องแลบนะครับ โดยในห้องแลบเนี่ยจะมี 2 โซนนะครับ เพราะงั้นเครื่อง AHU ของเราเนี่ยจะมี 2 โซน โซนละ 2 ตัวนะครับ ตัวหนึ่งประมาณ 20 ตัน กำลังลมประมาณ 3,000 CFM นะครับ โดยที่เครื่องหนึ่งในแต่ละโซนจะใช้งาน อีกเครื่องหนึ่งจะถูก standby ไว้ นั่นก็คือแลบที่นี่เนี่ยจะไม่มีการน็อกของเครื่อง ถ้าเครื่องในเสีย อีกเครื่องหนึ่งจะทำงานนะครับ และช่วยกันทำงาน พอปรับอากาศอารมณ์เย็นเข้าสู่ห้องแลบข้างในแล้วเนี่ยสำหรับ BSL 3 เนี่ยข้อกำหนดก็คือว่าอากาศจะต้องถูกทำความสะอาดก่อนทิ้งสู่ภายนอก ก็จะเลยจะต้องดึงอากาศทั้งหมดเนี่ยมาถูกทำความสะอาดหรือถูกกรองโดยเครื่องตัวนี้นะครับ ในแต่ละโซนเนี่ยจะมีเครื่องตัวนี้ซึ่งเราเรียกว่าเครื่อง back in back out นะครับ บางทีก็จะเรียก BIBO นะครับ ข้างในเนี่ยจะเป็น HEPA filter แบบถุง ก็คือจะเป็นลักษณะเป็นถุงที่ใส่ HEPA filter ไว้ แล้วก็พอเวลาถอดหรือดึงออกเนี่ยมันจะไม่ต้องสัมผัสกับ HEPA filter ซึ่งจะปลอดภัยกับชุดที่มาปฏิบัติงานที่จะเปลี่ยน HEPA filter แต่อย่างไรก็ตามตัวนี้ก็จะต้องให้ช่างที่ชำนาญงานในการเปลี่ยนนะครับ เพราะงั้น 100% ของอากาศที่อยู่ในห้องเนี่ยจะถูกมาผ่านตัว BIBO ตัวนี้ แล้วก็จะถูกดึงโดยพัดลม 2 ตัวพัดลมก็จะ standby ตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งทำงานเช่นเดียวกัน ตัวพัดลมเนี่ยก็จะมีปริมาณลมที่สูงกว่า AHU ตัวนี้นะครับ เพื่อที่จะทำให้ห้องข้างในเนี่ยเป็นแรงดันลบนะครับ พัดลมก็จะดึงอากาศทั้งหมดออกไปทิ้งสู่ภายนอก เพราะฉะนั้นห้องแลบที่นี่ก็จึงปลอดภัยตามระดับของ BSL 3 นะครับ เดี๋ยวถัดไปเราจะไปดูส่วนของด้านล่างนะครับ แล้วก็เดี๋ยวอาจารย์จะอธิบายในส่วนประกอบส่วนต่างๆ ต่อไปนะครับในส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนด้านล่างหรือห้องที่เป็น BSL 3 กับ ABSL 3 ABSL 3 ก็คือ Animal Biosafety Level นะครับ ห้องทั้งหมดจะมีจอมอนิเตอร์นะครับ วันนี้ยังไม่ได้เปิด ตัวนี้จะสามารถ control ห้องทั้งหมดข้างในนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยเรายังไม่ได้ทำโปรแกรมตัวควบคุมสมบูรณ์ 100% นะครับ ครับประตูก็เป็นประตูผนึกแน่นนะครับ เข้าด้านใน ประตูข้างในเนี่ยก็คือว่าจะ เปิดได้ อยู่ด้านเดียว ถ้าเราไม่ปิดประตูนี้อีกด้านหนึ่งก็จะเปิดไม่ได้นะครับ เราก็จะปิดประตูนี้ ห้องนี้จะเป็นห้อง airlock นะครับ ห้องแรก นะครับ ข้างในเนี่ยก็จะ มีการส่งลมเย็นมาจากข้างบน นะครับ ข้างบนก็จะเห็นว่าเป็นหัวจ่าย HEPA filter แล้วนะครับ แล้วก็สำหรับห้อง airlock เนี่ย ดึงอากาศเราก็จะดึงออกจากด้านบนนะครับ เมื่อเราปิดประตูด้านนู้น ด้านนี้เราถึงจะเปิดได้นะครับ ก็จะใช้ระบบพัดนะครับเข้ามานะครับ ในแต่ละห้องก็จะมีการอ่านอุณหภูมิความชื้นก็ตามนี้นะครับ ตามที่ออกแบบเนี่ยจะทำได้ถึง 19 องศา 40% RH นะครับ ตอนนี้เราลงไปถึง 21 นะครับ แล้วก็ pressure ก็ตามห้องนี้ ถ้าห้องนี้ปิดเนี่ย pressure ก็จะเป็นลบมากยิ่งขึ้นนะครับ ข้างบนก็ยังจะมีมอนิเตอร์ที่คอยบอก pressure อยู่ข้างบนด้วยนะครับ แล้วก็เช่นเดียวกันห้อง ส่วนต่างๆนี้ หัวจ่ายจะเป็น HEPA ทั้งหมด นะครับ ส่วนด้านนี้จะเป็น part box นะครับ คอยส่ง ของที่เข้านะครับ ตัวนี้ก็เช่นเดียวกันก็เปิดได้ทีละด้านนะครับ อันนี้เป็น part box นะครับ อันนี้เราจะเข้าในส่วนที่เป็นห้อง BSL นะครับ ครับ ส่วนนี้จะเป็นส่วน corridor นะครับ ห้องด้านซ้ายมือนี้จะเป็น BSL นะครับ Biosafety Level 3 นะครับ ส่วนด้านขวามือเนี่ยจะเป็น ABSL 3 ก็คือ Animal Biosafety Level 3 2 ห้องนะครับ ห้องนี้กับห้องนี้ นะครับ ถ้าดู Pressure เนี่ยตรง corridor Pressure ก็อยู่ประมาณ 20 นะครับ ปาสคาลลบ 20 แถว corridor ส่วนที่สกปรกที่สุดเนี่ยจะเป็นห้องที่เป็น ABSL 3 พวกนี้เวลาเราเข้าไปแล้วเนี่ยพอปิดประตู ก็จะเห็นว่า Pressure จะเป็นลบสูงกว่า 2 ส่วนนี้นะครับ เดี๋ยวอาจารย์พาไปส่วน ABSL 3 ก่อน ครับ เดี๋ยวต้องรอให้ประตูปิด ประตูพวกนี้จะเป็นประตูผนึกแน่นนะครับ เพื่อ กันอากาศ ห้องนี้ที่ออกแบบไว้จะประมาณ 40 ปาสคาลจะสูงที่สุดนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ลบ 46 นะครับ อุณหภูมิความชื้นก็ถือว่าใช้ได้เลย นะครับ ส่วนทั้งเรื่องของแสงเรื่องของหัวจ่ายนี่ถูกออกแบบ ไว้นะครับ มีระดับของแสงแล้วก็หัวจ่าย ตรงปลายเนี่ยจะเป็น HEPA filter ที่มาจาก AHU ตอนแรกนะครับ ลงมาเป็น HEPA filter ส่วนห้องตรงนี้เนี่ยอากาศจะถูกดึงออกจากด้านล่างนะครับ เพื่อให้กระแสอากาศเนี่ยค่อนข้างจะ flow ไปตามที่เราออกแบบจากบนลงล่างนะครับ แล้วก็ออกไป นะครับ Anteroom เป็นห้องสุดท้ายนะครับ ก็คือจาก BSL 3 เมื่อกี้ก็จะออกไปที่ห้องนี้ ส่วน ABSL 3 ทั้งสองห้องเมื่อกี้จะออกด้านหลัง แล้วก็จะมาสู่ที่ Dirty Zone ห้องโถงก็จะเข้ามาสู่ห้องนี้เช่นเดียวกัน ห้องนี้จะเป็นห้องสุดท้าย ก่อนที่จะออกไปเปลี่ยนชุดข้างนอก จะเห็นว่า pressure ก็จะไล่ระดับลงมานะครับ อันนี้ก็จะออกสู่ภายนอก ห้องพวกนี้จะเข้าออกทางเดียวหมดนะครับ ส่วนด้านนี้จะเป็น Dirty Zone แล้วเข้าออกมาแล้วก็มาเปลี่ยนชุดที่ห้องน้ำ นะครับ ห้องน้ำแล้วก็ ออกไปข้างนอกก็จะจบของ ห้องต่างๆใน สถานสัตว์ทดลองเพื่อการวิจัยของม.นเรศวร ที่อาจารย์มาช่วยร่วมออกแบบกับร่วมควบคุมงาน ครับ ก็ขอบคุณครับ